สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกับครูอ้ำในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องดนตรีพื้นเมืองท้องถิ่นต่างๆนะครับ วงดนตรีพื้นเมืองเป็นวงดนตรีที่อยู่ในท้องถิ่นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เครื่องดนตรีที่ใช้เล่นไม่กำหนดตายตัวว่ามีอะไรบ้าง ขึ้นอยู่กับสถานภาพ ท้องถิ่นนั้นนั้นๆนะครับ แต่จะมีเครื่องดนตรีที่เป็นสัญลักษณ์ของ ท้องถิ่นเป็นตัวหลักในการเล่นดนตรี ดังนั้นวงดนตรีพื้นเมืองแต่ละท้องถิ่นจะมีเอกลักษณ์ เฉพาะตัว มีความแตกต่างกันไปตามลักษณะของวัฒนธรรม ความเป็นอยู่ของคนในแต่ละท้องถิ่น วงดนตรีพื้นเมือง ของภาคเหนือ วงดนตรีพื้นเมืองภาคเหนือมีหลายรูปแบบ มีทั้งเป็นวงดนตรีบรรเลงทั่วไป และวงดนตรีบรรเลงประกอบการ แสดงต่างๆ โอกาสในการแสดงมักจะแตกต่างกันไปตามลักษณะของวงดนตรี เช่น วงกลองมองเซิง
วงกลองมองเซิง คือกลองที่ขึงด้วยหนังทั้งสองหน้า มีสายโยงเร่งเสียง รูปร่างคล้ายตะโพนมอญ ไม่มีขาตั้ง แต่มีสายร้อยสำหรับคล้องคอเวลาตี เฉพาะคำว่ามองเซิง เป็นภาษาไทยใหญ่ โดยที่คำว่ามอง แปลว่าคล้อง ส่วนเซิง แปลว่าชุด กลองมองเซิงจึงหมายถึงกลองที่ใช้คล้องเป็นชุด เพราะกลองมองเซิงจะเน้นเสียงคล้องเป็นหลักใหญ่ การผสมวงกลองมองเซิง ใช้กลองมองเซิงหนึ่งลูก ฉาบขนาดใหญ่หนึ่งคู่ ฆ้องขนาดใหญ่และเล็กลดหลั่นลงไปประมาณ ห้าถึงเก้า ใบ ขณะบรรเลงกลองมองเซิงจะตีรับกับฉาบ โดยลักษณะอาการล้อทางเสียง แบบหลอกล่อกันไป ในขณะที่มีเสียงฆ้องเป็นตัวกำกับ จังหวะ ซึ่งมีบางแห่งเพิ่มฉิ่งตีกำกับจังหวะไปพร้อมๆกับฆ้องด้วย เรามาดูตัวอย่างวงกลองมองเซิงกันนะคะ วงกลองมองเซิงก็ได้จบลงแล้วนะคะ
ต่อไปนะครับ วงสะล้อซอซึง
วงสล้อซอซึง หมายถึงวงดนตรีที่นำเอาเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายของภาคเหนือ คือซึงสล้อ และเครื่องกำกับจังหวะ มาบรรเลงรวมกันเป็นวง ซึ่งเป็นที่นิยมกันมากในภาคเหนือมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีอยู่เฉพาะในภาคเหนือตอนบนเท่านั้น ถือว่าเป็นวงดนตรีพื้นบ้านของล้านนา ชื่อเรียกวงดนตรี บางครั้งเรียกวงสล้อซอซึง บางครั้งก็เรียกวงซึงสล้อ คงจะเป็นเพราะวงสล้อซอซึงไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนในการบรรเลง มีการนำเอาขลุ่ยพื้นเมืองหรือปี่จุ่มมาบรรเลงร่วมด้วย บางครั้งมีการขับร้องเพลงประกอบโดยใช้ทำนองเพลงพื้นเมือง โอกาสที่เล่นหรือแสดงนะคะ จะเล่นในงานประเพณีและเทศกาลต่างๆค่ะ เรามาดู วงสล้อซอซึงกันนะคะ ว่าเขาเล่นกันอย่างไร วงสล้อซอซึงก็ได้จบลงแล้วนะคะ
ต่อไปนะครับ วงกลองตึงโหน่งครับ
กลองตึงโนงโดยปกติจะบรรเลงร่วมกับกลองตลดปดฉาบ และคล้อง โดยตีเป็นเครื่องประกอบจังหวะ ซึ่งในบางโอกาสที่ต้องการความอลังการ ก็มักใช้เครื่องเป่าที่มีเสียงดังประกอบด้วยนั่นคือแน ซึ่งมีสองเลา ได้แก่แนน้อยและแนหลวง บางครั้งการผสมวงอาจจะมีการเพิ่มเครื่องประกอบจังหวะ และชื่อเรียกเปลี่ยนไปตามความนิยมของท้องถิ่น แต่เดิมกลองแอวเป็นกลองที่อยู่ประจำตามวัดเกือบทุกอารามในจังหวัดทางภาคเหนือ ใช้ตีเป็นสัญญาณประจำวัด และใช้ร่วมในงานบุญต่างๆ เช่น แห่นำขบวนครัวตาล หรือเมื่อมีงานฉลองศาสนสถานของวัดที่เรียกว่าปอยหลวง ซึ่งถือเป็นงานที่สำคัญมากในปัจจุบัน นิยมนำมาแห่ขบวนสำคัญต่างๆ โดยทั่วไป รวมถึงการแสดงบนเวทีให้นักท่องเที่ยวต่างถิ่นได้ชมอีกด้วย เรามาดูตัวอย่างวงกลองตึงโนงกันนะคะ การแสดงวงกลองตึงนงก็ได้จบลงแล้วนะคะ
ต่อไป กลองสะบัดชัย
วงกลองสะบัดชัยนะคะ จะใช้กลองสะบัดชัยเป็นกลองที่มีมานานแล้วนับหลายศตวรรษ ในสมัยก่อนใช้ตียามออกศึกสงคราม เพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจให้แก่เหล่าทหาร ในการต่อสู้ให้ได้ชัยชนะ ทำนองที่ใช้ในการตีกลองสะบัดชัยโบราณมีสามทำนองคือ ชัยเพรี ชัยดิถี และชัยชนะมาร การตีกลองสะบัดชัยเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านล้านนาอย่างหนึ่ง ซึ่งมักจะพบเห็นในขบวนแห่ หรืองานแสดงศิลปะพื้นบ้านในระยะหลังโดยทั่วไป ลีลาในการตี มีลักษณะโลดโผนเร้าใจ มีการใช้อวัยวะหรือส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น ศอก เข่า ศีรษะ ประกอบในการตีด้วย ทำให้การแสดงการตีกลองสะบัดชัย เป็นที่ประทับใจของผู้ที่ได้ชม จนเป็นที่นิยมกันอย่างกว้างขวางในปัจจุบัน ตัวอย่างการ ตีกลองสะบัดชัยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนได้ดูคลิปการแสดงของวงดนตรีภาคเหนือ เอ่อแล้วก็นักเรียนก็อย่าลืมนะครับส่งใบงานของให้ครูด้วยนะครับต่อไปครั้งหน้าเราก็จะมาเรียนวงดนตรีพื้นเมืองของภาคอีสานกันครับ สวัสดีครับ